สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมวกกันนะคะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าค่ะ ให้ดูมีราคามากขึ้น
อุปกรณ์ก็จะมีหมวก มีของตกแต่งดอกไม้ตัวอักษร
มีปืนกาวนะคะ ก็จะมีเป็นเตารีดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการติดหมวกเป็นชื่อของคนนะคะ เราก็จะมีตัวอักษรที่เราเลือกมาแล้วนะคะ ว่าจะใช้ตัวคำว่าอะไรบ้าง แล้วก็เอาค่ะ
อืม
แล้วก็ทาบไปที่หมวกนะคะ
อืม
อุปกรณ์ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะมีความร้อน อาจจะทำให้โดนมือโดนไม้เราได้ ทาบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรีดค่ะ กดลงไปเลยนะคะ
อืมสิอืมอืม
กดแช่ไว้สักครู่นะคะ เพราะว่ามันจะมีกาวและน้ำค่ะ ทำให้มันติดกับหมวก
อืม
เมื่อติดเสร็จออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ
อืมตัวตัวจริงแล้วก็ตัวต่อไปอืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ตกแต่งพวก
ลูกปัดหรือว่า
ลูกปัด
ตัวอักษรอื่นๆแล้วแต่เราเลยค่ะ
กันอืมนี่สิ
กูดีจัง
นี่มอง นี่
นี่นะคะก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ ตัวปืนกาวนะคะ ติดลูกปัดตกแต่งค่ะ
แบบนี้ไม่ใช่
แล้วก็ทาบเอานะคะ แนวจากนี้ไม่ใช่
อืม อืม ติดขอบออก
ทำไมอ่ะ
ติดหัวข้างใน
ก็เดี๋ยวไปตัด ค่อยไปตัดออกไง
อืม
รอเร็วๆ
อืม
นี่นะคะ เราก็ทาบแล้วก็ทำการติดกันเลยค่ะ เมื่อติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แต่หนี
เราอาจจะใช้วิธีการอื่นๆก็ได้นะคะ อย่างการนำ ลูกปัดนะคะ มาเย็บติดกับหมวกนะคะ โดยการร่างแบบก่อนก็ได้ หรือจะทำ แบบเรียบง่ายแต่ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนึงก็ได้นะคะ แค่นี้นะคะ ก็จะได้สินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มจากเดิมนะคะ จากที่เป็นหมวกธรรมดาก็จะ เพิ่มราคาให้ดูมีราคามากขึ้น ยังไงก็ลองทำดูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ